สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านที่กำลัง ร่วมเดินทางไปกับผมในรายการซ่อนหลอน ค่ำคืนนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับเรื่องราวลี้ลับที่ทำให้คุณต้องขนหัวลุก เราจะไปเยือนสถานที่แห่งหนึ่งครับ ที่นั่นเงียบสงัดจนน่าประหลาด เวลาดูเหมือนจะหยุดนิ่ง และเสียงกระซิบจากอดีตที่เต็มไปด้วยโศกนาฏกรรมยังคงก้องกังวานอยู่ในเงามืดที่ไม่เคยจางหาย สถานที่แห่งนั้นคือปราสาทบ้านเบ็ญ จังหวัดอุบลราชธานีของเรานี่เองครับ สำหรับท่านที่สนใจจะเดินทางไปสัมผัสความหลอนด้วยตนเอง ปราสาทบ้านเบ็ญตั้งอยู่ที่ตำบลโคกชำแหละ อำเภอทุ่งศรีอุดม จังหวัดอุบลราชธานี ห่างจากตัวเมืองวารินชำราบใช้เวลาเดินทางโดยรถยนต์ประมาณ 1-2 ชั่วโมง ระยะทางประมาณ 64 กิโลเมตร ตามเส้นทางถนนหมายเลข 24 ปราสาทแห่งนี้ ไม่ได้เป็นเพียงแค่ซากปรักหักพังที่ถูกทิ้งร้างไปตามกาลเวลา แต่มันกลับมีเรื่องราวชวนขนหัวลุกซุกซ่อนอยู่ภายใน เป็นตำนานที่ผู้คนเรียกขานกันว่าคำสาปปราสาทเงียบ เล่ากันว่าคำสาปนี้เองที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้ต้องจมดิ่งสู่ความเงียบงันชั่วนิรันดร์ เงียบเสียจนคุณอาจจะได้ยินแม้แต่เสียงหัวใจของตัวเองเต้นอยู่ท่ามกลางความวังเวงนั้น แล้วอะไรกันแน่ครับที่ทำให้ปราสาทแห่งนี้ต้องตกอยู่ในความมืดมิดและปราศจากเสียงใดๆเช่นนี้ คืนนี้เราจะมาขุดคุ้ยความจริงที่ถูกฝังไว้ใต้เงามืดของกาลเวลากันครับ บอกไว้ก่อนเลยว่าคืนนี้ คุณอาจได้ยินในสิ่งที่ไม่ควรได้ยินโปรดเตรียมใจไว้ให้พร้อมนะครับ เรื่องราวทั้งหมดเริ่มต้นขึ้นเมื่อนานมาแล้วครับ ในยุคที่แผ่นดินลุ่มน้ำมูลยังคงรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์ ภายใต้การปกครองของพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 ผู้ทรงอำนาจและเป็นที่เคารพยิ่ง พระองค์มีพระธิดาผู้เลอโฉมราวกับเทพธิดาจุติ นามว่าเจ้าหญิงอุสา ความงามของพระองค์เป็นที่ลือเลื่องไปทั่วสารทิศ แต่ที่สำคัญกว่าความงามคือพระทัยอันบริสุทธิ์และอ่อนโยนของพระองค์ครับ ทว่าหัวใจของเจ้าหญิงอุสากลับถูกพันธนาการไว้ด้วยความรักที่ผิดขนบธรรมเนียมประเพณี ความรักที่มีต่อพญามัน แม่ทัพหนุ่มผู้หาญกล้าและซื่อสัตย์ ผู้ซึ่งมีฐานะต่ำต้อยกว่าพระองค์มากนัก ความรักของทั้งคู่เบ่งบานภายใต้เงามืดของการแอบซ่อน พวกเขาทราบดีว่าหากความจริงถูกเปิดเผย ชะตากรรมอันเลวร้ายและความเจ็บปวดอันใหญ่หลวงกำลังรอคอยอยู่ครับ แต่หัวใจที่ถูกผูกมัดด้วยแรงอธิษฐานก็มิอาจห้ามได้ พวกเขาพบกันในยามราตรีภายใต้แสงจันทร์ที่สาดส่องลงมายังริมน้ำกระซิบกระซาบคำรักและฝันถึงวันพรุ่งนี้ที่ความรักของพวกเขาจะเป็นอิสระ แต่ในขณะที่ความรักของเจ้าหญิงและพญามันกำลังเบ่งบานอย่างลับๆในมุมมืดของราชสำนักในสมัยนั้น ก็มีดวงตาที่เต็มไปด้วยความริษยาจับจ้องอยู่ไม่ห่าง บุคคลผู้นั้นคือ พระสนมจันวดี นางเป็นผู้ที่มีความทะเยอทะยานในอำนาจและบัลลังก์อย่างสูง นางไม่พอใจที่เจ้าหญิงอุสาเป็นที่รักและชื่นชมของทุกคน ความงาม ความสง่างาม และความรักที่บริสุทธิ์ของเจ้าหญิงอุสากลายเป็นหนามตำใจของพระสนมจันวดี นางจึงเริ่มวางแผนร้ายเพื่อทำลายความสุขของเจ้าหญิงและเปิดทางสู่ความทะเยอทะยานของตนเองนั่นเอง เพื่อพิสูจน์รักแท้และหวังในปาฏิหาริย์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ความรักสมหวัง พญามันจึงทุ่มเททั้งแรงกายและแรงใจสร้างปราสาทที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา เพื่อให้เป็นสัญลักษณ์ของความรักระหว่างเขากับเจ้าหญิงอุสา นั่นคือปราสาทบ้านเบญ ที่แห่งนี้ไม่ใช่แค่เรือนหอธรรมดาธรรมดานะครับ มันคือปณิธาน คือความหวัง และคือความฝันของหัวใจสองดวงที่ผูกพันกัน ทุกก้อนหินที่ถูกวางลงไป ทุกแรงงานที่ทุ่มเทลงไป ล้วนแฝงไปด้วยความหวังอันริบหรี่ว่าความรักของพวกเขาจะเอาชนะอุปสรรคทั้งปวงได้ แต่ในขณะที่ปราสาทใกล้จะเสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเอง ความมืดมิดก็เริ่มคืบคลานเข้ามา แผนการร้ายของพระสนมจันวดีก็เริ่มขึ้นอย่างลับๆ นางใช้ทั้งไสยศาสตร์มนต์ดำและเล่ห์เหลี่ยมอันร้ายกาจเพื่อบิดเบือนความจริง นางยุยงขุนนาง บางคนให้แตกคอ สร้างสถานการณ์ที่ดูเหมือนพญามันกำลังคิดก่อกบฏ โดยมีเป้าหมายคือการยึดอำนาจจากพระเจ้าชัยวรมัน พระสนมจันวดีเข้าใจจุดอ่อนของพระเจ้าชัยวรมันเป็นอย่างดี นั่นคือความรักในราชบัลลังก์ นางจึงใช้จุดอ่อนนี้แหละครับ ปรุงแต่งเรื่องราวให้ดูสมจริงที่สุด ใส่ร้ายป้ายสีพญามันอย่างเลือดเย็น พญามันกำลังแอบรวบรวมไพร่พลเพื่อโค่นล้มราชบัลลังก์นะเพคะ เขามีคนหนุนหลัง และเจ้าหญิงอุสาเองก็อาจจะมีส่วนเกี่ยวข้องด้วยนะเพคะ คำพูดที่เต็มไปด้วยพิษสงเหล่านั้น ค่อยๆแทรกซึมเข้าไปในพระทัยของพระเจ้าชัยวรมัน ความสงสัยเริ่มก่อตัวขึ้น และความหวาดระแวงก็เริ่มครอบงำพระองค์ แล้ววันที่ความจริงถูกบิดเบือนก็มาถึงครับ พระเจ้าชัยวรมันที่7ผู้ทรงถูกครอบงำด้วยความพิโรธ ทรงหลงเชื่อคำยุยงของพระสนมจันวดีไปเสียสนิท จึงมีรับสั่งให้จับกุมพญามันด้วยข้อหากบฏทันที โดยไม่เปิดโอกาสให้เขาได้แก้ต่างใดๆเลย พญามันถูกจับกุมในขณะที่เขากำลังตรวจดูความเรียบร้อยของปราสาท ซึ่งเป็นสัญลักษณ์แห่งความรักของเขาเอง การลงโทษพญามันเป็นไปอย่างโหดเหี้ยมและทารุณ เพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างแก่ผู้ที่คิดกบฏ เมื่อเจ้าหญิงอุสาทรงทราบข่าว หัวใจของนางก็แหลกสลาย นางรีบไปเข้าเฝ้าพระบิดา พยายามอธิบายความจริงทุกอย่าง วิงวอนขอความเมตตา น้ำตาของนางหลั่งลินไม่หยุดหย่อน เสด็จพ่อ พญามันไม่ได้คิด เขาภักดีต่อพระองค์และแผ่นดินนี้ยิ่งกว่าสิ่งใด โปรดเชื่อลูกเถิดเพคะ แต่คำพูดของนางทุกคำกลับถูกมองว่าเป็นการปกป้องคนรัก พระองค์ทรงปิดพระทัยไม่รับฟังสิ่งใด ท่ามกลางความสิ้นหวังอันไร้ขีดจำกัด และความเจ็บปวดที่บีบคั้นหัวใจจนแทบแหลกสลาย เจ้าหญิงอุสาได้หันหน้าไปยังปราสาทที่กำลังก่อสร้างอยู่ไม่ไกล สายตาของนางเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ความเสียใจ และความแค้นที่สุมอยู่ในอก และในห้วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานอันไม่อาจทานทนนั่นเอง คำสาปแช่งอันน่าสะพรึงกลัวก็พรั่งพรูออกมาจากริมฝีปากที่สั่นเทาของนาง ไม่ใช่เพียงเสียงกระซิบ แต่มันคือก้องกังวานไปทั่วฟ้าดิน เสียงที่เต็มไปด้วยพลังแห่งความเจ็บปวดและความอาฆาต หากความรักอันบริสุทธิ์ของเราต้องถูกทำลายด้วยความอยุติธรรม หากโลหิตของผู้บริสุทธิ์ต้องหลั่งลงบนดินผืนนี้ ขอให้ปราสาทแห่งนี้จงกลายเป็นสถานที่แห่งความเงียบงัน ปราศจากเสียงแห่งความสุข ไม่มีเสียงหัวเราะ ไม่มีเสียงดนตรี ไม่มีแม้แต่เสียงลมหายใจของสิ่งมีชีวิตใดๆ จมดิ่งสู่ความมืดมิด เป็นพยานถึงความรักที่ถูกทรยศ เป็นที่สถิตของวิญญาณผู้ทนทุกข์ตลอดไป ทันทีที่คำสาปสิ้นสุดลง พลังงานบางอย่างที่เรามองไม่เห็น ก็ได้ปกคลุมปราสาทบ้านเบญอย่างฉับพลัน ความเงียบงันที่น่าสะพรึงกลัว ได้กลืนกินทุกสรรพเสียง เสียงผู้คน เสียงสัตว์ เสียงลมที่พัดผ่าน ทุกสิ่งทุกอย่างได้หายไปอย่างไร้ร่องรอย เหลือไว้เพียงความเงียบที่หนักอึ้ง ราวกับกาลเวลาได้หยุดนิ่ง และชีวิตได้จากไปจากที่แห่งนั้น ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้เคียงต่างสัมผัสได้ถึงความผิดปกติ ความรู้สึกกดดันมหาศาลที่ทำให้หายใจติดขัด ความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวปราสาท ไม่ว่าจะแดดจ้าเพียงใด บริเวณปราสาทก็ยังคงมืดมิดและเย็นเยือกอยู่เสมอ มีผู้กล้าบางคนพยายามจะเข้าไปสำรวจ แต่ไม่นานก็ต้องรีบวิ่งออกมาด้วยใบหน้าซีดเผือด พวกเขาเล่ากันว่าได้ยินเสียงกระซิบที่แสนเศร้า เสียงร่ำไห้ที่ดังมาจากความว่างเปล่า และสัมผัสได้ถึงการถูกจับจ้อง จากดวงตาที่มองไม่เห็น เหมือนมีใครบางคนกำลังมองอยู่จากความมืดมิด ในยามค่ำคืน พอความมืดมิดเข้าครอบงำอย่างสมบูรณ์แล้ว ผู้ที่บังเอิญผ่านมาใกล้ปราสาท หรือแม้แต่ชาวบ้านที่นอนอยู่ในบ้านห่างออกไป ก็ยังคงได้ยินเสียงที่ชวนขนหัวลุก บางคนเห็นเงาผู้หญิงใส่ชุดโบราณ เดินวนเวียนอยู่ในปราสาท ร่างกายโปร่งแสง ใบหน้าเต็มไปด้วยความโศกเศร้า ราวกับกำลังตามหาใครบางคนที่ไม่เคยกลับมา บ้างก็ได้ยินเสียงดนตรีแผ่วๆ เสียงขลุ่ยที่โหยหวน เสียงพิณที่บรรเลง เพลงรักที่ถูกทำลาย แต่พอพยายามจะเข้าไปใกล้ เสียงพวกนั้นก็เงียบหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่น่าขนลุก และความรู้สึกที่ถูกจับจ้องจากเงามืด บางครั้งในความเงียบที่น่ากลัวนั้น ก็อาจได้ยินเสียงดาบกระทบกันแผ่วๆ เสียงร้องด้วยความเจ็บปวด แล้วก็มีเสียงเหมือนคนล้มลง ร่องรอยความแค้นที่ยังฝังลึกอยู่ในทุกซอกทุกมุมของปราสาท วิญญาณของพญามันที่ต้องทนทุกข์ทรมาน และวิญญาณของเจ้าหญิงอุสาที่ยังคงโศกเศร้า พวกเขายังคงวนเวียนอยู่ที่นี่ เพื่อเฝ้ารอคอยการกลับมาที่ไม่มีวันเกิดขึ้น และเฝ้ารักษาคำสาปที่พวกเขาสร้างขึ้นจากความเจ็บปวด บางทีพวกเขาอาจจะกำลังรอการปลดปล่อย หรือบางทีปราสาทแห่งนี้อาจกำลังรอเหยื่อรายใหม่ที่จะเข้ามาเติมเต็มความว่างเปล่าของมัน เวลาผ่านไปหลายร้อยปี แต่ตำนานคำสาปปราสาทเงียบ ก็ยังถูกเล่าขานด้วยความหวาดกลัวไม่เคยเปลี่ยน ปราสาทบ้านเบนก็ยังคงตั้งอยู่โดดเดี่ยว ท่ามกลางความเงียบงันที่ไม่มีวันจางหาย และยังไม่มีใครกล้าเข้าไปสำรวจความจริงเบื้องหลังความเงียบนั้นอย่างจริงจังเลย เสียงสัมภาษณ์จากผู้ที่เคยเจอประสบการณ์แปลกๆ ผมเห็นเงา เงาของผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมองมาที่ผม แล้วก็หายไป บางคนบอกว่าผมได้ยินเสียงเพลง เหมือนมีคนกำลังเล่นดนตรี แต่มันดังมาจากทางปราสาทร้าง แม้กระทั่งในปัจจุบันก็ยังคงมีเรื่องเล่าจากผู้ที่เคยผ่านไปใกล้ๆปราสาทตอนกลางคืน หรือผู้ที่ต้องเดินทางผ่านเส้นนั้นในยามวิกาล บางคนเล่าว่าเห็นเงาตะคุ่มตะคุ่มคล้ายคนในสมัยก่อนโผล่มาในปราสาท บางคนก็ได้ยินเสียงดนตรีแผ่วๆตอนกลางคืน เสียงที่มาจากความว่างเปล่า เสียงที่ทำให้ขนหัวลุกซู่ แต่พอพยายามจะเข้าไปใกล้ เสียงพวกนั้นก็เงียบหายไป เหมือนไม่เคยมีอยู่จริง ทิ้งไว้เพียงความเงียบที่น่าขนลุก และความรู้สึกที่ถูกจับจ้องจากเงามืด บางคนก็บอกว่าถ้าคุณเงียบพอ คุณจะได้ยินเสียงหัวใจที่แตกสลายของเจ้าหญิงอุสา และก็เสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดของพญามันด้วยนะครับ และมีบางเรื่องเล่าที่น่ากลัวยิ่งกว่านั้นอีกครับ ผู้ที่เคยเข้าไปลองในปราสาทเนี่ย บางรายการกลับออกมาดูเหมือนโดนของ บางรายป่วยไข้ไม่ทราบสาเหตุ และบางรายก็ไม่เคยกลับออกมาอีกเลย ชาวบ้านเชื่อว่าวิญญาณของเจ้าหญิงอุสายังคงติดอยู่ในปราสาทแห่งนี้แหละ รอคอยการกลับมาของพญามัน และเฝ้ารักษาคำสาปที่นางสาปไว้ด้วยความแค้นและโศกเศร้า ความเงียบที่ปราสาทนี้มอบให้ไม่ใช่แค่ความเงียบธรรมดานะครับแต่มันคือเสียงสะท้อนของความเจ็บปวด ความอาฆาตและความรักที่ถูกหักหลังที่ยังคงก้องกังวานอยู่ในความมืดมิด รอคอยการปลดปล่อยหรือรอการมาเยือนของเหยื่อรายต่อไป คำสาปปราสาทเงียบของปราสาทบ้านเบญเนี่ยมันเป็นแค่นิทานปรำปาหรือเป็นคำสาปที่มันยังทำงานอยู่จริงๆกันแน่คำสาปที่กลืนกินทุกเสียงและทุกสิ่งที่อาจหลงเข้าไปในอาณาเขตของมัน ไม่ว่าความจริงจะเป็นอย่างไรสิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้เลยคือปราสาทแห่งนี้ยังคงเป็นสถานที่ที่ซ่อนความลี้ลับกับความสยองขวัญที่รอการเปิดเผยหรือบางทีอาจจะไม่มีใครเปิดเผยมันได้ตลอดไป สำหรับท่านที่สนใจเดินทางไปสัมผัสความหลอนด้วยตนเองปราสาทบ้านเบญตั้งอยู่ที่บ้านโคกชำแหละอำเภอทุ่งศรีอุดมจังหวัดอุบลราชธานี สำหรับคืนนี้รายการซ่อนหลอนขอลาทุกท่านไปก่อนนะครับจนกว่าเราจะมาเจอกันใหม่ในความมืดมิดครั้งหน้าถ้าใครมีโอกาสได้ไปอุบลราชธานีแล้วผ่านปราสาทบ้านเบญแล้วก็โปรดจำไว้ให้ดีนะครับเบื้องหลังความเงียบสงบนั้นมันอาจเป็นเรื่องที่น่ากลัวซ่อนอยู่และบางทีคำสาปนั้นอาจจะยังไม่จบลงมันอาจกำลังจะรอคุณอยู่ สำหรับคืนนี้รายการซ่อนหลอนขอลาทุกคนไปก่อนนะครับโปรดเตรียมใจให้พร้อมเพราะคุณอาจไม่รู้ว่าเสียงถัดไปที่คุณจะได้ยินคือเสียงอะไรหรือเสียงของใคร ราตรีสวัสดิ์สวัสดีครับ